สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะชาวธาตุน้ำก็จะมีชาวราศีกรกฎราศีพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะคะวันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่1เมษายนถึง15เมษายน2566นะคะอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะอาจารย์ขอกำลังใจช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เพื่อเปิดพลังงานความรักให้กับ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานไพ่นะคะที่ได้นะคะ3เหรียญค่ะ กำลังคิดถึงใครบางคนอย่างมากมาย คุณอยู่ตรงไหนตอนนี้ทำอะไรอยู่ ส่งข้อความมาได้ไหม The Empress ฉันรู้สึกเหงาและเปล่าเปลี่ยว ต้องการความสุขความใกล้ชิดจากคุณอย่างมากมาย The Magician ทำอะไรสักอย่างนะ ทำให้ฉันเห็นว่าคุณยังต้องการฉันอยู่8เหรียญ ความสุข ที่ฉันต้องการ คุณอยู่ในอ้อมกอดของฉันนั่นแหละคือความสุขที่ฉันทวินหา นี่คือพลังงานไพ่บอกนะคะโอเคค่ะอาจารย์จะเช็คพลังงานความรู้สึก ของ คนของชาวธาตุน้ำค่ะ คนนั้นเขาทำอะไรอยู่ เขาเป็นยังไงเขาคิดยังไง กับชาวธาตุน้ำบ้าง10เหรียญ พลังงานแห่งความมุ่งมั่น กับความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินการงาน และต้องการสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ9ไม้เท้าเขาบอกว่า เขาไม่ได้ไปไหน เขายังมุ่งมั่น ยังมีคุณอยู่เสมอคุณเป็น ผู้หญิงอยู่ในใจเขาเสมอเป็นหรือเปรียบนะคะ ถ้าคุณเป็นหญิงเขาก็เป็นชายที่อยู่ในใจคุณเสมอ หรือเพศที่3ก็ดูได้นะคะให้ปรับดวงเข้ากับตัวท่านเองนะคะ ตัวเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณมากมาย10ดาบค่ะ เป็นพลังงานของความเจ็บปวดเพราะห่างไกลกันต้องทนทุกข์กับความคิดถึง The Sun เมื่อไหร่นะโอกาสดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้น เมื่อไหร่นะ จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆทำให้เขาสำเร็จได้เร็วขึ้น ได้ไปหาคุณเร็วขึ้น เปิดโลก ความรักให้ทุกคนได้รับรู้ เขาต้องการความรักที่เปิดเผยกับคุณค่ะ ไพ่สี่ดาบ ตอนนี้เขาก็ทุกข์และเศร้าใจนะคะ ทุกข์เพราะคิดถึงคุณ การนอนคุดคู้หนาวเหน็บในหัวใจ เพราะห่างไกลคุณเหลือเกิน พลังงานเขาอยากจะทำอย่างไรกับ ชาวธาตุน้ำบ้างคนคนนี้นะคะ เขาจะทำอย่างไรและจะมี action แบบไหนอะไรยังไง มีอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ พลังงานหนึ่งเหรียญค่ะ ความสำเร็จ การเริ่มต้นที่ดีในชีวิตรัก สามไม้เท้า การสื่อสารการพูดคุย การสังคม การเดินทาง ที่จะต้องมีขึ้น ความใกล้ชิด แปดไม้เท้า การพัฒนาการเติบโตของความสัมพันธ์ เก้าเหรียญ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเหงาและว้าเหว่อีกต่อไป หกเหรียญ สิ่งต่างๆจะกลับมารีเทิร์นกันอีกครั้ง คุณนั่งเป็นนางพญาในใจเขา เป็นเทพพระบุตรในดวงใจ ให้แปลกลับแบบนั้นนะคะ ขอไพ่สรุปเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณกับเขา จะมีความสุขด้วยกัน มากมายไหม หรือเหตุการณ์ในชีวิตรักคุณกับเขา จะเป็นอย่างไร ก็ยังมีอาการเจ็บปวดหัวใจอยู่นะคะสามดาบ Knight of Swords ความคิดถึง ความเสียใจ ความผิดหวังในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่จะต้องแก้ไข แปดถ้วย ถึงแม้จะห่างกัน ระยะทาง แต่ใจยังคะนึงหาอยู่เสมอ สองไม้เท้า รอการติดต่อกลับ Angel คุณคือนางฟ้าคือเทพบุตรจริงๆ แล้วเป็นยังไงต่อนะคะ อาจารย์ขออีก5ใบค่ะ พลังงาน Devil เขามี passion ที่คิดถึงคุณ หลงเสน่ห์คุณอยู่เสมอนะ เขาไม่เคยลืมคุณได้เลย 9ดาบ ยิ่งคิดยิ่งเจ็บปวด 8ดาบ เมื่อไหร่จะถึงเวลาที่จะได้เจอกัน ทำ balance จะเติมเต็มความรักให้คุณพอใจ ในที่สุดแล้ว เขาก็กล้าที่จะ แสดงออก ความรัก ความรู้สึก พลังงานดีๆ ที่จะทุ่มเทให้คุณแบบเต็มที่นั่นเอง ไพ่จึงบอกให้คุณรอคอยไปก่อนนะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนใจไปไหน แต่อาจจะมองดูว่าอาจจะวุ่นวายในเรื่องงาน การแก้ปัญหาในเรื่องงานค่ะ ที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ในที่สุดแล้ว ดวงชะตาของคุณกับเขาก็ยังสมพงกัน ที่จะกลับมา ได้เจอและได้สืบสานความสัมพันธ์กันต่อไปสำหรับคนมีคู่ค่ะ เราต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ ไพ่ราชินีไม้เท้า ราชินีถ้วย The Empress ราชินีเหรียญ ไพ่พลังงานดีวิล คนโสดนะคะ จากหน้าไพ่ที่เปิดขึ้นมา ชาวธาตุน้ำ อาจารย์ว่าคุณก็อยู่ใน เขาเรียกว่าสถานะที่มั่นคงในหน้าที่การงานนะ คุณเป็นคนเก่ง ได้รับการยอมรับ ถ้าคุณทำงานในองค์กร เจ้านายหัวหน้า ก็รักและเมตตาส่งเสริมคุณ หรือ ถ้าคุณเป็น ธุรกิจส่วนตัวเอง คุณก็ทุ่มเทกับงานคุณเต็มที่ งานคุณกำลังประสบความสำเร็จอย่างมากมาย พลังงานดีวิลมันทำให้คุณอยากเติบโตไปเรื่อยๆ หรือเรื่องของความรักคุณก็ต้องการใครสักคน ที่เข้ามาและรักคุณจริงไม่ใช่หวังผลประโยชน์ แต่ต้องเป็นความรักที่เกิดจากใจ เรามาดูไพ่นะคะว่าคนโสดจะเจอไหม คนที่รักจริงไม่ใช่รักที่ผลประโยชน์ คนโสดชาวธาตุน้ำ คุณจะเจอใครเข้ามา แบบที่คุณถูกใจพอใจไหมนะคะ ห้าไม้เท้า10ถ้วย 9ไม้ 10ไม้ 5เหรียญ จากพลังงานไพ่อะก็ยังบอกว่า สิ่งเก่าๆยังอยากจะกลับมาและมาตื้อคุณนะสิ ทั้งๆที่จบไปแล้ว5เหรียญ แต่คนนั้นเหมือนไปไม่รอดนะ เหมือนอยากจะกลับมานะคะ อาจารย์เปิดไพ่ต่อเนาะ เขาไม่ได้ขึ้นคนใหม่แบบชัดเจนน่ะ แต่พลังงานไพ่กลับบอกว่าคนเก่าที่เลิกไปอยากจะขอรีเทิร์น คำว่าคนโสดหมายถึงว่าคุณเลิกกันและเป็นสถานะที่โสดแล้ว แต่แค่พลังงานไพ่กลับดึงเรื่องราวเก่าๆกลับมานะคะ ไพ่9ถ้วย ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่3เหรียญ ราชาเหรียญ1ดาบ ก็คงจะเป็นเหมือนกับชะตา ฟ้าลิขิต9ถ้วยกงล้อ3เหรียญนะคะ เป็นสิ่งเก่าๆคนนี้ ที่กลับมาและขอพิสูจน์ตัวเขาเองว่า เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ แต่จะยังไม่ถึงขั้นให้คุณยอมรับเขาทันที เขาจะพิสูจน์ตัวเขาเองก่อนว่าเขาดีพอสำหรับคุณไหม แล้วคุณค่อยพิจารณาเขานะคะ ไพ่ยังขึ้นแบบก้ำกึ่งค่ะ แล้วคุณจะเลือกคนเก่าไหม Strength 9ดาบ คุณน่ะนิ่งมากเลยค่ะ คุณเหมือนไม่ต้องการคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด คุณเข้มแข็งพอแล้ว Strength 8เหรียญ คุณมุ่งมั่นกับ ตัวเองกับการทำมาหากินความก้าวหน้า 7ดาบ Star จึงไม่มีประโยชน์สำหรับ คนเก่าที่จะมาขอ return นั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวธาตุน้ำคนโสด ยังมองโอกาสข้างหน้ามากกว่า ถึงแม้จะช้า แต่ต้องเจอคนที่ จริงใจเท่านั้น คนโกหกหลอกลวงคุณ ไม่ต้องการเททิ้งไปนั่นเอง นี่ก็คือดวงคนโสดนะคะ เราต่อด้วยไพ่คำแนะนำค่ะ อะไรที่ ยึดมั่นถือมั่น มันเหนื่อยมันล้าก็ให้ปล่อยวาง หาความสุขใส่ตัวเองมากๆ ปรับเปลี่ยนความคิดการกระทำทุกอย่างจะดีขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจจริงของคุณนั่นเองค่ะ ไพ่บอกว่าคุณสามารถ balance และปรับเปลี่ยน ชีวิตคุณอยู่ในกำมือของคุณนั่นแหละ คุณเป็นผู้เลือกทางเดิน ชีวิตของคุณเอง ไพ่ฟังใจค่ะ ต้องมีการ เรียนรู้ การค้นหา อะไรที่ยังไม่กระจ่าง สืบค้น เพราะไม่งั้นชีวิตอาจจะพังได้ ถ้า ไม่เรียนรู้ให้ถ่องแท้ การตัดสินใจที่ปราศจากความ ยับยั้งหรือการตัดสินใจอะไรที่เร็วเกินไปในเรื่องของความรัก มันอาจจะทำให้ความรักคุณล้มเหมือนปราสาททราย นี่คือคำ เตือนหรือ เป็นข้อมูลเรื่องของความรักให้คุณได้ค่ะ จากไพ่ฟังใจ ขอให้ชาวธาตุน้ำทุกท่านมีความสุข สุขสมหวัง ในความรัก ให้เจอคนที่เป็นคู่จริงๆนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ